ครับ ขบวน258นะครับมาในเวลา 2:44 น.นะครับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับมาแล้ว โอ้ยจกด <laughs> มันส้มนับ4217นะครับ โอ้ย วิ่งไปเลยครับ60กว่านะครับไปแล้ว258นะครับน้ำตกธนบุรีไปแล้วไปครับ เหลืออีก2ขบวนครับ2 9 แล้วจะ26